สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้ สิบหก เมษายนวันอังคาร กรุงเทพเงียบสนิทครับรถลาโล่ง กรง DK บางบอนก็ ฝึกฝนลูกนกยังมีความสุขนะครับ ไม่วุ่นวายไม่มีเสียงกระทึกข้างบ้าน เพราะออกต่างจังหวัดกันส่วนใหญ่ ครับที่เห็นในภาพห้าตัวนั่นคือลูกนกที่ ขึ้นมาชุดสอง ครับ รวมทั้งเจ้าเดี้ยงเจ้าตัวที่บิดขี้เกียจนะครับเจ้าเดี้ยง เป็นนกห่วงกฤษดา ขามันก็ยันได้แต่เวลาบินไม่รู้จะเก็บขาได้หรือเปล่าก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ดันเอาขาไปขัดกับร่อง กรงเหล็ก ตื่นเช้ามาโอ้โหขาเละเลยหักเละเลย เส้นเอ็นคงจะ ขาดด้วยแหละคงจะพิการด้วยแหละ ก็ดูถ้าถ้ามันเก็บขาได้ก็แข่งได้นะครับ ถ้ามันระหว่างที่บินเนี่ยขาไม่ห้อยก็โอเค ตอนนี้ก็ชุดแรกก็บินกันแล้วนะครับ ปล่อยทีละสองสามตัวชุดแรก บินไปเที่ยวกันแล้ว ช่วงนี้ปล่อยฝูงใหญ่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะลมแรง ฝูงใหญ่ในเวลามันจับก้อนกันฝูงใหญ่เนี่ยมันไปแล้วมันไปลึกเลย บินไปบินมาโดนลมดันไปเรื่อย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  ครับด้วยความอ่อน กระดูกยังอ่อน มันก็ กลับมายากหน่อยนะครับ ใช้เวลาเยอะหรือไม่ก็อาจจะ หายเลยก็ได้ครับ เพราะการโฮมลูกนกช่วงนี้ก็มันยังอ่อน ต้องค่อยๆประคับประคอง เอาไม่ให้หายไว้เส้น สี่เส้นห้าค่อยหวดกัน นะครับ ในกรงนี้ก็มีปนกับนก นกเก่าด้วยนกเก่านิดหน่อย ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงให้ยา นะครับให้ยา ยาหวัดยาท้องเสียยาแข้งเกอร์ ต้องตัดยาช่วงนี้ ถ้าปล่อยไว้เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยววุ่นเดี๋ยววุ่นวาย โรคนั้นโรคนี้เข้ามาแทรกนะครับ ตอนนี้ให้กินยารักษาพวกรักษาป้องกันพวกหวัดไว้ก่อน ก็ไม่รู้จะได้ผลไหม ซองเกือบ ซองเกือบร้อยอ่ะ นะครับ เป็นยาซื้อมาจากพมรชัย ออนิครัว ก็ลองดูครั้งแรกไม่รู้จะ ดีไม่ดีก็ลองลองดูก่อน แต่ยาของเซนเองเนี่ยยาใช้ได้เลย ยาแก้ท้องเสียกับแคงเกอร์เนี่ย ผสมอาหารให้ลูกนกให้พ่อแม่นกกินแล้วให้มันป้อนลูกดีนะครับ ขี้สวยขี้เป็นปั้นๆเลย ลูกนก เนื้อ บึบ ถ่ายไม่เหลวถ่ายเป็นก้อนดีทั้งๆที่ หน้าร้อน ครับชุดแรกสามตัวหายจ้อยไปเลย ไม่กล้าปล่อยเยอะนะครับ ปล่อยน้อยๆทยอยปล่อย อย่างน้อยมันก็ safety safety ปลอดภัยเรื่องการเฉี่ยวชนนะครับ ถ้ามันบินไปไกลมันก็มีโอกาสกลับได้แต่ถ้าไปชนเนี่ยอยู่ใกล้แค่ไหนก็มาไม่ได้นะครับ ไม่รอด ไปเที่ยวกันเพลินเลย อากาศวันนี้ร้อนนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้แรง ร้อน เมฆหนา เมื่อเช้าทำท่าจะมีฝน ครึ้มมาเลย ใครเล่นสงกรานต์ก็น่าอิจฉาเย็นฉ่ำไปหมดวันนี้ เดี๋ยวเจ้าสามตัวนี่กลับมาต้อง มอบประกาศนียบัตรให้แล้ว มอบมอบปีก มอบปีกให้แล้วปีกทอง ผ่านการทดสอบ หายเงียบไปเลยเนี่ย ยี่สิบนาทีแล้ว สามตัว ครับเดี๋ยวยังไงจะแจ้งผลให้ทราบนะครับ โอเคนะครับ